เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota altis ปี 2005 รถสวยๆเลย เครื่องเกียร์ดี สีสวยใสครับ สีเงาฉ่ำๆช่วงล่างแน่น บอดี้เดิมๆ หน้าเดิมหลังเดิม ไม่มีชุ คอมเอาไปใช้ต่อได้เลยครับ รถสภาพดี แอร์เย็นฉ่ำๆ ติดแก๊สด้วยนะครับ ติดแก๊สระบบหัวฉีดครับ ประหยัดน้ำมันสุดๆครับ ไม่ต้องกลัวเปลือง ยี่ห้อ Energy Reform ครับ อย่างดี เล่มเอกสารชุดโอนครบๆ ท่านใดหารถใช้งานอยู่ก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ คือประโยชน์ของตัวท่านเอง ซื้อรถทั้งทีนะครับ แต่รถโดยรวมแล้วสภาพดีครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวยๆ ไม่เคยเป็นแท็กซี่มาก่อนนะครับ เป็นรถบ้านนะครับ ไม่เคยวิ่งแท็กซี่นะครับ ไม่เคย พิกัดดูรถอยู่ลาดพร้าว เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้าครับ เบาะหนังฟูๆเลย กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าได้ด้วย หน้าต่างไฟฟ้าทั้ง4บาน ห้องเครื่องสะอาดเดิม คานหน้าเดิมบางครับ ไม่มีรอยชนหนัก รูน็อตยังกลม ตะเข็บซ้ายขวาเดิมๆ ราคาเปิดมาที่ 68,000 บาทครับ รถบ้านปี 2005 สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ